สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเจ้า Alesis Strike Multipad ครับ ผมจะมาแนะนำในการตั้งเสียงของตัวนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม ก็คือว่าตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง กับคุ้มไหมที่เราเลือกมา เราซื้อมาเราตัดสินใจว่าใช้ตัวนี้ แล้วแต่บุคคลที่ชอบครับ อย่างผมส่วนตัวผมชอบรุ่นนี้มากครับ เพราะว่าหนึ่งมันมีเก้าแป้นนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันก่อนนะครับ ก็สำหรับครับต้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่ก่อนนะฮะ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะฮะ เป็นเวอร์ชันใหม่สำหรับเพื่อนๆที่ยังเป็นเวอร์ชันเดิมอยู่นี่ก็ต้องไปอัพเป็นเวอร์ชันนี้ก่อนนะฮะ ถึงจะต่อเป็น Foot Switch Hi-Hat แบบนี้ได้ แต่อย่างผมใช้ของ Avatar แต่ว่าผมรู้มาว่าแผ่นเจ้าตัวเจ้าตัวนี้นะฮะ มันสามารถที่จะใช้ของอันไหนก็ได้ แต่อย่างแป้นกระเดื่องนี่ผมใช้ เค ดี เจ็ด ของ Roland นะฮะ ทั่วไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ว่าเราได้ตัวนี้มาแล้วปุ๊บ เราจะตั้งตั้งเสียงมันยังไงก่อน โอเค เดี๋ยวผมลองไป preset ที่ไม่มีอะไรเนาะ โอเค งั้นมาดูข้างหลังครับว่าการใช้งานมันมีอะไรบ้าง ดูข้างหลัง โอเค อันนี้ผมก็จะบอกแค่คร่าวๆสำหรับมือใหม่ที่จะตั้งเสียงนะฮะ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรมากครับ ก็พอแบบว่าเป็นแนวทาง เอาไปใช้งานได้ ไอ้ตัวนี้จะเป็นเมนหลักครับ เอาไว้เพิ่มเสียงเหมือน volume volume ก็จะอยู่ข้างหน้านี้นะ ตัวนี้ ตัวแรกเลย นี่จะเป็นหูฟังฮะ หูฟังสามารถเสียบได้ ทั้งรูเล็กแล้วก็รูใหญ่นะฮะ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวเราเสียบกับ hi-hat ก่อน Foot Switch Control อันนี้ครับ เราเสียบรู hi-hat ปกติเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกระเดื่องครับ เป็นสายโมโน ทั่วไปเลย แล้วมามันเป็นจะเป็นหนึ่ง กระเดื่องจะเป็นหนึ่งนะฮะ เลขหนึ่ง อย่างเราจะเอาแพด เอาพวกอุปกรณ์เสริมมาเสริมนะครับ จะมีสองทับสาม สี่ทับห้า อย่างเงี้ยฮะ แต่อันเนี้ย foot switch ผมได้ทำคลิปลงไว้แล้ว เดี๋ยววันนี้เราแค่จะมาตั้งเสียง ตั้งเสียงตัวนี้ก่อน เสียงจากโรงงานเลย อันนี้ยังไม่ต้องสนใจเก็บไปก่อน โอเค เรามาที่หน้าจอ อันนี้จะเป็น preset โล่งๆเลยนะฮะ โอเค ให้เราเข้ามาที่ sound นะฮะ sound กดคำว่า sound เราจะตั้งเสียงยังไง เราต้องกด เราต้องตีแป้นที่เราอยากได้ก่อน ตอนนี้ ตอนนี้มันยังไม่มีเสียงนะฮะ ยังไม่มีเสียง ก็ อ่ะ สมมุติว่าจะเอาแป้นนี้ก่อน แป้นที่หนึ่ง มันจะมีบอกเลยครับ ตัวเลข เห็นไหมเอ่ย นี่ พี หนึ่ง หนึ่ง สอง เนี่ย มาแป้นที่หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ อันแรกมันจะมี no no sound อยู่ ให้เราหมุนลงมา กด enter ไป อันนี้ยังไม่ต้องสนใจนะครับ แต่เผื่อของเพื่อนๆยังไม่มีแบบนี้ เพราะว่าผมได้แซมเสียงไว้แล้ว ให้มาตัวนี้นะฮะ มันจะมีเสียงจากโรงงานเลย ให้เรากดไป อันนี้อย่างตัวอย่างเช่นผมจะตั้งเป็นเสียง snare ผมก็เลือกเลื่อนมาทางขวามือนะฮะ ตุ่มนี้นะฮะ ปุ่มใหญ่นะฮะ ขวามือไปเรื่อยๆ มันจะมีคำว่า snare acoustic นะฮะ เดี๋ยวเราหากัน โอเค เราเจอแล้ว snare acoustic ลองตีไหมว่าใช่เปล่า โอเค อันนี้จะเป็นเสียงจากโรงงานถ้าไม่ใช่เสียงแซมนะฮะ อ่า เราลงมา สมมุติว่า เอายกตัวอย่างเช่น ผมจะเอา snare snare เสียงนะ โอเค อ่ะ snare เสียงนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะ เอากดไป enter ไป อ่ะ อย่างนี้เรา save แล้ว เรา save แล้ว โอเค เดี๋ยวไปตั้งชิ้นอื่น อย่าง pad เนี้ย โอเคแล้ว อย่างพวกทอม พวกอะไรเงี้ย เราก็จะตั้ง แบบนี้เลย สไตล์แบบนี้เลยครับ อ่ะ เราก็มาที่กระเดื่อง เหยียบกระเดื่อง เหยียบแป้นกระเดื่องไปทีหนึ่ง อ่ะ มันจะขึ้นหน้านี้ หน้าซาว ให้เรากดมาเหมือนเดิม กดไปตัวนี้ ให้ไปคำว่า คลิก อะคูติก นี่ ผมจะเลือกอันแรกเลย เสียงนี้ เอากด enter ไปปุ๊บ โอเค เราก็จะได้กระเดื่องกับ snare แล้ว นั่นนะโอเค แล้วมาตรงที่ว่า hi-hat เราเสียบให้มันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมใช้ของ Avatar อยู่ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้มานาน ใช้งานมานานมากเลยครับผม โอ้หลายปีมากๆเลยครับ ผมก็เสียบข้างหลังให้มันเรียบร้อยแล้ว เอามาที่ hi-hat ผมจะตั้งไว้แป้นนี้นะครับ แล้วแต่บางคนเขาจะแป้นนี้ถนัดตรงไหนก็ เหมือนกันเลย แต่อย่างผมจะถนัดแป้นนี้เนาะ อ่า มาที่ hi-hat เหมือนเดิมเลย hi-hat มันจะมีเวฟ A แล้วก็ B นะฮะ A ก็เข้าไปที่ เหมือนเดิมครับตัวนี้นะฮะ ลักไปคำหาคำว่า hi-hat เห็นไหมเอ่ย hi-hat acoustic โอเค แล้วก็ไปเลือกเสียง อันนี้จะเป็นเสียงเปิด แต่เรา เอาเราตั้งเสียงเสียงเปิดก่อนก็ได้ เพราะเรายังไม่ได้เหยียบอยู่นึกออกไหมเอ่ย ถ้าเรายังไม่ได้เหยียบอยู่ตั้งเสียงเปิดก่อนก็ได้ เพราะเสียงในตัวเครื่องนี้มันจะ เยอะมากเลยครับ ต้องหาไล่หา เพราะว่ามันมีโอ้ หลาย หลายร้อยเสียง มันมีหลายเสียงมากครับที่ให้มา แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปแซม แต่อย่างอย่างผมผมก็แซมนะ ผมก็ใช้เสียงแซมทุกวัน อ่ะอย่างตัวอย่างเช่น เอาเอาเป็นเสียงนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะ อ่าโอเค A เป็นเสียงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็มากดมาตรงนี้ มาเป็นเว็บ B เลือกเหมือนเดิมเลยครับ มาที่ Hi-hat Hi-hat Acoustic อ่าเหมือนเลยเดี๋ยวนะ มาที่ Hi-hat Acoustic เลย เดิม โอเค อันนี้หาเสียงปิด โอเค ยกตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ครับ เสียงปิด พอเสร็จแล้ว ให้เข้าไปที่ว่าตรงนี้ฮะ คำนี้ ตรงนี้ครับ กดไป มันจะมีให้เลือก มี one shot ต้องไปอัพเป็นเวอร์ชั่นที่ผมบอกต้นคลิปก่อนนะฮะ ถึงจะตั้ง Hi-hat Control ได้ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านี้ก็ยังทำไม่ได้ก็จะเป็น แป้นหนึ่งปิด แป้นหนึ่งเปิดอย่างนี้ไปก่อน สำหรับที่เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วก็ทำตามผมได้เลย เลื่อนไปที่ว่าคำว่า Hi-hat นี่นะฮะ แล้วก็กดไป เดี๋ยวนะ ขอโทษที อันนี้อันนี้ครับ เมื่อกี้ไปโดนแป้นอื่น โอเค พอเราอยู่หน้า hi-hat แล้วใช่ไหม แล้วก็ หมุนไปคำว่า hi-hat อันนี้ผมเหยียบไว้อยู่ เสียงปิด ปล่อยออก เปิด โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผม อ่ะ และส่วนชิ้นอื่นนี่ก็ <coughs> ตั้งเหมือนคล้ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ layer ผมได้บอกไว้คลิปก่อนหน้านี้แล้ว layer สำหรับ ride นะครับ แล้วก็พวก อ่า footswitch อันนี้ก็จะเป็นสำหรับมือใหม่เลยที่ได้ pad ตัวนี้มาวันแรกที่แบบตั้งเสียงไม่เป็น อ่ะ แล้วก็ มันจะมี เข้าไปใน mix อันนี้จะเป็นเสียง เสียงที่เรา จะเอาว่าความดังประมาณไหน อย่าง snare ผมจะเอาความดังประมาณสุดเลยร้อยหนึ่งเลย กระเดื่องก็ร้อยหนึ่งครับ แฉนี้ประมาณผม ที่ผมเซตไว้ก็ประมาณห้าสิบเพราะว่าแฉมันเป็นพวก ทองเหลืองมันดังอยู่แล้ว ประมาณห้าสิบห้าหกสิบ ทอมผมจะตั้งไว้เจ็ดสิบ ทอมหนึ่งเจ็ดสิบทอมสองเจ็ดเจ็ดสิบสองอะไรประมาณนี้ครับ tom floor tom เจ็ดสิบห้า นี่ผมตั้งไว้แล้วแล้วแต่คุณชอบเลยครับอันนี้ แล้วก็ สำหรับไฟ อ่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำไฟด้วยไฟให้กดไปที่ pad นะ มาที่คลิกก่อน อันนี้จะเป็นไฟโลโก้ก่อนครับให้กดมาที่คลิก ให้มันอยู่หน้าเดิมก่อนก็ได้ครับให้อยู่หน้าเดิมแล้วก็กดมาที่คลิก แล้วก็จะมีลูกเฟืองนะฮะกดเข้าไปเลย นี่นี่ โลโก้ไฟ โอเคไฟมันอยู่ตรงไหนให้เรามาดูตรงโลโก้เราจะเอาสีอะไรเราก็เลือกกดไปเห็นปะ อย่างตัวอย่างผมจะเอาสีนี้ จะเอาสีเขียว อ่ากดปึ๊บ อ่ามันก็จะมีให้เลือก ความกระพริบของไฟโลโก้ว่าจะเอาเราชอบแบบไหน เอาสว่างมากไหมหรือว่ากระพริบ อ่าอย่างนี้กระพริบอ่าผมชอบกระพริบอ่าผมก็กด enter ไป โอเค อ่าแล้วไฟแป้นล่ะอยู่ตรงไหนให้กดมาที่ pad ฮะ pad นะครับ pad กดไปปั้ง โอเคพอ pad เสร็จแล้ว ถ้าเรากดมาตรงนี้นะฮะ แบบนี้ โอเคอันนี้นะฮะ ให้เรากดอันนี้นะฮะ ไฟ pad โอเคในเราก็จะได้แล้ว สมมติว่า เราจะเอา สีเขียวก็ได้ green โอเคกด enter ไป อันนี้จะเป็นไฟ pad มันจะมีกระพริบมีอะไรประมาณนี้อยู่ในเนี้ยครับ อันนี้ผมจะบอกคร่าวๆให้ไปศึกษากัน แรกๆผมก็งงครับผมพอได้ครับปรึกษาจากพี่ชายผมก็ โอเคผมเข้าใจแล้วก็ประมาณนี้ครับบอกคร่าวๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม